ว้าว ร่วงลงมาจากท้องฟ้าเต็มไปหมดเลย อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วสินะ แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะอัปเดตมาเลยสำหรับ Pet Simulator ถึงแม้ว่าจะมี leak หลุดออกมามากมายว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างในโลกใบใหม่ แต่ดูเหมือนว่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะยังไม่มา ก็ต้องทำใจรอกันต่อไป ในวันนี้ผมส่งผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเปิดสัตว์เลี้ยง เขาบอกว่าเขานั้นนำโชคมากเพราะเขาคือแมวนำโชคเจ้า Floppa นั่นเอง ดูเท้าซะก่อนนี่วิ่งเห็นไหมยังมีรอยเท้าแมวอยู่เลย นี่คือเจ้า Floppa นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้า Floppa นั้นจะการันตีว่าเขานำโชคให้ผมได้จริงๆนะครับ แต่ว่าผมนั้นก็มีเครื่องมือในการพิสูจน์เรียกว่าเป็นการลงโทษละกัน ถ้าเกิดเขาไม่นำโชคอย่างที่เขาพูดไว้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องมือที่ผมเตรียมเอาไว้นั้นคืออะไร คือปกติแล้วถ้าเกิดมีอัปเดตเนี่ยจะมีเขาดาวอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าครั้งล่าสุดเนี่ยเขาบ่นว่าคือเหมือนกับเขาไม่มีเวลาที่จะตั้งอันเนี้ยตั้งเขาดาวนะครับ บางทีก็คือแบบอัปเดตเลยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันก็หยุดไปนานแล้ว3 เดือนเนี่ยแล้วมั้ง จากอัปเดตล่าสุดนะฮะ แต่ผมเห็น leak แล้วนะครับ คือมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่เพียบเลย แล้วก็มีโซนใหม่ด้วย แต่ยังไม่มานะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้อาจจะมาเผื่อถ้าเกิดมา แต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับ Floppa มาพร้อมโชคใช่ไหม Floppa รู้ใช่ไหมถ้าเกิดไม่นำโชคจะเจอกับอะไร ยังไม่รู้ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดู นะแสดงมาสิ อัปเดตมาใหม่ไม่รู้จะมีไหมแพ็คเติมเงิน มีอยู่แล้วแหละ ขึ้นชื่อว่า Pet Simulator ผมเห็นแล้วข้างหลังเมื่อกี้ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าผมนำโชค เฮ้ยนำโชคสมชื่อแฮะ เจ้า Floppa ต้องเปลี่ยนโซนไหม คูณ6ลักยังไม่หมดนะฮะ ยังมีคูณอยู่ แต่ถ้าเกิดอัปเดตใหม่มาก็น่าจะไม่มีแล้ว คงปิดไปเลย อ่ะ มาเปิดต่อ อันที่2ตัวใหญ่จะมาไหมวันนี้ จัดมาเจ้า Floppa โอเค โอ้ อ่าฮะ ทำไมไม่เป็นอย่างที่พูด Floppa นายต้องโดนทำโทษ นายรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้ครับ ที่นี่คือหุบเขาแห่งการหักกระดูก <laughs> นายต้องกระโดดลงไปข้างล่างตรงนู้น เพื่อเป็นการทำโทษที่นายไม่นำโชคเมื่อกี้ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแมวกระโดดได้สูงก็จริงแต่ว่านี่มันสูงมากเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง กระดูกนายต่อใหม่ได้ กระโดดลงไปเลย Floppa ผิดอะไร การันตีว่านำโชคไม่ใช่เหรอ <laughs> ดูหน้า <laughs> เป็นยังไง ได้เท่าไหร่ ได้มา 3,800 อ่ะ ก็ยังดี ขออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้กระโดดไม่สวยเลย กระโดดให้มันสวยๆหน่อย หามุมดีๆ ตรงนี้นะครับ มันก็เพลินดีเหมือนกัน หักกระดูก Floppa ถ้าเกิดนายเปิดไม่ได้ตัวใหญ่ หรือว่าตัวที่ดีๆ นายต้องโดนอย่างนี้ ในรอบต่อๆไปเข้าใจไหม ครับผม อ่ะ แค่นี้ก่อน ทีนี้นายก็รู้แล้วใช่ไหมว่าจะเจอกับอะไร ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ตัวดีๆ ครับผม ผมเจ็บไปทั้งตัวเลยเนี่ย ขอโดดอีกรอบแล้วกัน <laughs> Floppa ชอบ นั่นแหละ แมวตกน้ำ โอ้โห ท่าสวยมาก Floppa 800เนี่ยนะ กลับมาที่เดิม ทีนี้แสดงอภินิหาร แสดงความสามารถของนายมาให้เต็มที่เจ้า Floppa มาไหม มาไหม โอ้โห ในเมื่อนายเปิดได้คอกี้2ตัว ซึ่งเป็นตัวที่หาง่ายมาก นายบอกว่านายนำโชค นายควรจะเปิดได้อย่างน้อย เป็น Starfall อย่างที่นายได้ตอนแรกไง หรือไม่ก็ตัวใหญ่ไปเลย เพราะฉะนั้นขึ้นมาสูงขึ้น นายต้องโดนลงโทษหนักขึ้น กระดูกหักมากขึ้น กระโดดลงไป ครับผม ทำไมหน้าไม่มืดเลยเนี่ย ได้เงินมา ไม่ได้ไม่ได้ เบาไป เอาให้หนักกว่านี้ 3,900 เอาไหม เอา ฮะ กระโดดให้มันไกลๆหน่อยสิ Floppa นั่นแหละ โดดแรงๆกระดูกไม่หักเลย หน้าไม่มืดเลยนี่ ลอยขึ้นไป <laughs> ชนแรงๆนั่นแหละ กระดูกหักไป กี่ท่อนดูสิ 7,000ก็ยังไม่ได้นะ ขอสัก10,000ได้ไหม Floppa 10,000เลยเหรอครับ ใช่ กระโดดให้มันแรงๆหน่อยสิ ชนให้มันแรงๆหน่อย ชนเบามากเลยเนี่ย หรือว่าเป็นแมวก็เลยรู้วิธีลง ไม่ได้ นายโดนทำโทษ นายจะมาหลบเลี่ยงไม่ได้ ขอ10,000 4,300ด่านผมไปไหนหมดเนี่ย จำได้ว่าปลดล็อกไปแล้วนะ จำได้ว่าเมื่อก่อนได้เยอะกว่านี้นะเงิน นั่นแหละหัวชน หน้ามืดไป อย่าลงน้ำสิลงพื้น เท่าไหร่ เท่าไหร่ 6,800อ่ะโอเคแค่นี้ก็ได้ เหมือน save มันจะหายไปนะฮะน่าจะเป็นที่เซิร์ฟมั้ง มาลุยกันต่อ คอกี้มา2ตัวแล้วนะเจ้า Floppa ไม่ work เลย ขอที่มันสูงกว่านั้นหน่อยตัวใหญ่อะตัวใหญ่ มาสิ แมวนำโชคก็ต้องนำโชคสิ ขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งจากแพ็คนี้ มาเหอะ ตัวใหญ่ โอ้โหยูนิคอร์น 2ตัวไป อะไรก็ได้อย่าเป็นคอกี้ ตัวใหญ่ยิ่งดี ไม่อย่างนั้นนายโดน อ่ะฮะ <laughs> เหมือนสนุกกับการกระโดดใช่ไหม Floppa เหมือนนายจะเริ่มชอบแล้วนะ Floppa คงไม่ต้องพูดอะไรมากกระโดดลงไปเลย ครับผม <laughs> ผมดีใจมากที่ผมได้มากระโดดที่นี่ ผมรู้สึกสนุกมาก ยิ่งสูง ผมยิ่งชอบครับ ชนแรงๆเลยครับผม ระเบิดด้วยไหมตรงนี้ เอาให้โดนเอาให้โดน นั่นแหละ นั่นแหละ อาจจะถึงหมื่นก็ได้รอบนี้ จริงเหรอครับ ชนเยอะๆชนเยอะๆ ระเบิดตรงนี้ นั่นแหละ โดนไหมไม่โดน โอ้โห ไม่โดนอะไรเลย อ่ะฮะ ได้เท่าไหร่ 3,000 เป็นไปได้ยังไง โอ้โห ชนเยอะกว่า จะได้เงินน้อยกว่า กระดูกหักกี่ชิ้น เยอะอยู่ เยอะอยู่ ขออีกรอบหนึ่ง เอาติดใต้พื้น ไป กระโดด ชน เบามาก ข้างล่างตรงนี้ แรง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  โอ้โห แล้วอะไร 2,001 อ่ะ สุดท้ายละ หมดละ Floppa ก็ไม่ช่วยอะไรเลย ตัวสุดท้าย หมด เกลี้ยง ไม่ได้จริงๆฮะกับแพ็คนี้ ไม่มาเลยจริงๆ คูณ6ไม่ช่วยอะไรเลยยูนิคอร์น อ่ะ ต้องมารอดูนะฮะว่าวันนี้จะมีอัปเดตไหมเผื่อจะมาเซอร์ไพรส์ แบบว่าเที่ยงคืนปุ๊บอัปเดตปั๊บ ไม่มีเขาดาวไปดูอีกรอบหนึ่ง เผื่อเขาดาวจะมา คือปกติเขาดาวถ้าเกิดมาเนี่ยจะมาก่อนล่วงหน้า2วัน ประมาณนะฮะประมาณ2วันแต่นี่คือไม่มาเลย คือคนเล่นก็เริ่มหายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะเหลือแค่ 20,000 30,000 เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วโอเคครับนี่คือ Pet Simulator นะฮะมารอดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ